สวัสดีเจ้า น้องติ๊กนะเจ้าจากจังหวัดลำปางเจ้า อาชีพก่อนที่จะมาทำธุรกิจอันรุ่งเรืองอันนี้นะเจ้า อันน้องติ๊กอันตัดเย็บเสื้อผ้ามาเจ้า นั่งมันปวดหลังเนาะเนี่ยอย่างใดก็อันได้สตางค์ได้มาก็เอาไปให้หมอหมด จนอันมีน้องสาวมาแนะนำว่าเออพี่ติ๊กลองใช้เครื่องสำอางตัวนี้ดูบออันพี่ติ๊กงามแล้วก็งามแหม มันประทับใจกำนี้เจ้าก็เลยตัดสินใจลองใจพอใจพอแล้วตัวแรกก็โอ้ย แค่บักกี่นาทีเองเจ้าฉีดเข้าไปพ่นเข้าไปนะโอ้หน้ามันขึ้นยั่วยั่วฮะหน้ามันขึ้นแต่นะเจ้าก็เลยลองใจซื้อเลย ตัวที่สองตัวที่สามยังแบบเต้ใจกำเตื้อใจตัวแรกประทับใจละ คือเราเปิดเปิดใจเราฮับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เราจะทดสอบใจเนี่ยจะพอใจแล้วมาแล้วเนี่ยมันเกิดการประทับใจ พอเราประทับใจเสร็จปุ๊บก็ ร่วมทุนกับธุรกิจของ Rich Network เลยเจ้า มั่นใจในตัวน้องสาวยังแบบปอมั่นใจในตัว ซี อี โอ ที่เป็นมีประสบการณ์ทางด้านธุรกิจเครือข่ายนี้มากๆเลยเจ้าก็เลยร่วมธุรกิจนี้มาโดย บ่ถึงสามเดือนแล้วนะเจ้าก็ประสบความสำเร็จในระยะหนึ่งที่เราพึงพอใจนะเจ้า แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาว่าเราจะต้องเดินหน้า แล้วก็จะต้องหาอันกลุ่มน้องๆปี้ๆที่เปิ้นมีอยากมีความสวยความงามเนี่ยเข้ามาร่วมกับเราเพื่อที่จะได้เดินไปพร้อมกัน เปิดโอกาสให้คนที่เปิ้นยังบ่มีงานทำหรือว่าเปิ้นอาจจะมีงานทำก่อนหน้านั้นแล้วก็มีขึ้นมาแหมเป็นเปิดโอกาสให้เรามีรายได้เสริมขึ้นมาแหมช่องทางหนึ่งที่รับรองได้เจ้าถ้าคุณเปิดใจแล้วนะเราก็จะเดินไปพร้อมกันนะเจ้าสนใจจะได้เนี่ยติดต่อน้องติ๊กได้เลยนะเจ้าบอกว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าทางเพจของน้องติ๊กเอง ยินดีให้บริการทุกทุกท่านนะเจ้าขอบคุณเจ้า